สวัสดีครับช่างอาทิตย์ครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับอ๋อ
วันนี้หนูปอร์เช่จะไปไหนครับ
ไปเที่ยวตีกอล์ฟ
ไปบ้านยายบ้านยายอยู่ที่ไหนครับ
ไปบ้านยาย
อยู่ที่สุพรรณ
สุพรรณบุรี
ไปช่างอาทิตย์เดี๋ยวเราไปดูงานกันไป
เอานึกว่าจะไปสุพรรณ
ไป
ไป ไปล้างมือลูกไป
คือวันนี้ครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ งานที่เราทำก็จะมีงานช่วงล่างเนาะ
ครับ
ช่วงล่างทำเยอะนะ เปลี่ยนลูกหมากเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็เจียจานเบรก
วัน เปลี่ยนวันนี้เปลี่ยนคาดไป
สองคัน
สองคัน
ครับแล้วก็เปลี่ยนยางไปนับไม่ถ้วนเลย
นับไปทวนก็เยอะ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 อยู่ครับเปลี่ยนยางเปลี่ยนเนี่ย
ครับ เปลี่ยนยางไปก็เยอะทำช่วงล่างไปก็เยอะ
เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนลูกปืน รู้สึกว่าช่วงล่างเยอะวันนี้
แล้วก็เปลี่ยนโช้คก็เยอะ
เปลี่ยนโช้คเยอะ
โช้ค monotube
มอเตอร์ทูบทั้ง
แล้วก็วันพรุ่งนี้ Ford Everest มาขอจองคิวแรกเปลี่ยนโช้ค Profender
งาทันคิวแรกหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ผมให้จองคิวแรกแต่คุณต้องมาคิวแรกให้ทันนะ
สวัสดีครับล้างมือยัง
หลังแล้วครับ
ล้างมือแล้วไปหนูไปขึ้นรถกลับบ้านแล้ว
ก็อย่างที่บอก
ครับ
ถ้ามาเราเราเตรียมเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
ครับ
พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ก็เปิด
ปูนิวาจาก็
เปิดปกติ
เปิด ปกตินะครับ
ใช่ครับ
หนึ่งเดือนหยุดวันที่
สิบหกวันเดียว
ถูกต้องครับหยุดวันเดียวคือวันที่สิบหกนะครับ
ครับผมวันที่สิบเจ็ดก็เหมือนไอ้แรกเพราะเสียเงินค่าหวย พอวันที่สิบหกนั้นไม่รู้
<laughs> เพราะวันที่สิบหกเราซื้อหวย
ใช่
หยุดพักผ่อน
อ่า
นะครับ
ถ้าวันไหนหน้าตาสดชื่นแสดงว่ามีได้มีได้โอเค
ถูกแต่ประมาณนั้น
ตามนั้นนะครับประมาณนั้น
แล้ว เอฟ ซี ครับตอนนี้เท่าที่เรามองเห็นรถจอดอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คันนะหรือว่าสิบคัน
ประมาณน่าจะสิบครับ
สิบคัน
สิบกว่าคัน
สิบคันนี้ไม่เกินหนึ่งทุ่ม
ใช่ครับเพราะพยายามจะเร่งให้
คือเอาไปดูข้างในปะไปดูหน้างานเอาถอยเลยถอยเลยคันนี้ถอยก่อน อันนี้ก็รถที่ร้านครับจัดแนวใหม่ครับ
แต่ใหม่
อ่าแล้วก็เปลี่ยนยางใหม่เป็นยางยี่ห้อมิชลินนะครับ
มิชลิน
นี่เปลี่ยนเสร็จปุ๊บ
ที่ร้านก็มีขายนะ
แต่คันนี้เจ้าของรถไม่ได้จ่ายตังค์มั้งนะ
ใช่ใบเจ้าก็ไม่มี
<laughs> ไฮจักไม่มีอ่ารถที่ร้านครับ เอาไปใช้งานเป็นประจำ
เปลี่ยนรถบรรทุก ขนนู่นขนนี่
ประจำร้าน ครับ
ขนยางไปส่งมั่งเอายางมาที่ร้านมั่ง
อ่ะไปดูว่าตอนนี้เราเหลือกี่คันนะร้านเรา
แล้วร้านตอนนี้เหลืออยู่สอง
แต่ว่าคันนี้เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วครับแต่ว่าได้ข่าวว่ารีเช็คไม่ผ่าน
อ่า จะเช็คครับอ่า
ตัวเช็คแล้วไม่ผ่านก็ต้องต้องให้ช่างใหญ่เข้ามา
ต้อง ครับ ก็อย่างที่ว่าครับ คิว ซี เราแน่นครับมาที่นี่ไม่ต้องห่วงครับ อัดแน่นด้วยคุณภาพนะครับ บางคนบอกว่าช่างจานนี่มองมันตาเห็นว่ะบางทีรถเสร็จแล้วแต่ทำไมรู้ว่า มันยังไม่ผ่านอ่าใช่ไหมช่างอาทิตย์
ได้ครับ
ขนาดรถแคมรี่มาจากพระรามสอง
ครับ
เขาตั้งศูนย์มาเจ็ดแปดเที่ยวแล้วไม่จบ
ครับ ไม่จบ
มาหาช่างจันช่างจันบอกว่าพี่ผมตรวจเช็คแล้ว
ครับ
ถ้าผมตั้งศูนย์ไปก็ไม่จบแต่ ผมมีวิธีที่จะทำให้มันจบโดยที่ไม่ต้องตั้งศูนย์
อ่าฮะ
อ้าวเขางงแล้วทีนี้ สรุปแล้ว ต้องเปลี่ยนตำแหน่งของลูกหมากแล้วก็โชคใหม่ เพราะว่าเขาใส่มาไม่ถูก
อ๋อเขาใส่กันคือ
ใส่มาไม่ถูกก็คือยกตัวอย่างเหมือนอย่างนี้ครับอ่ายกตัวอย่างเหมือนอย่างนี้สมมติ
สลับไปสลับมา
ถ้าใส่ผิดปุ๊บ ใส่ไม่สุด
อุปกรณ์
ใส่เข้าไม่สนิท
ใช่
นะครับ เอารถไปวิ่ง เอ๊ะช่างทำไมรถมันส่ายไปตั้งศูนย์ก็ไม่หาย ไปถ่วงล้อก็ไม่หาย ถ้าทำให้มันถูกต้อง ถ่วงล้อก็จะหายตั้งศูนย์ก็จะหาย
ครับ
มาที่นี่ไม่ต้องห่วงเราเก็บรายละเอียดให้
ครับผมเล็กๆน้อย
ลูกลูกค้าบางคนบอกว่าช่างทำไมไม่ทำทีเดียวมันเสร็จไปเลย เชื่อไหมครับว่างานทุกงาน
ๆมันต้องไปทีละ step
ต้องมีคิว ซี ต้องมี คิว ซี ตรวจสอบนะ
ครับ
ขนาดโรงงานผลิตยางเนี่ย ผลิตมา หนึ่งพัน เส้น
ครับ
มันต้องมีสักหนึ่งเส้นที่เกิดฟองอากาศแล้วยางไม่ได้คุณภาพ
ครับ
เรื่องจริงไหม
เรื่องจริงครับ
ขนาดใช้คอมพิวเตอร์ทำงานใช้หุ่นยนต์ทำงานมันยังผิดพลาด
ก็ยังผิดพลาด ก็เหมือนกับยางของขวดใส่กับหัวกับหางตีออกนอกบ้างตีเข้าในบ้าง
ใช่ ใช่ แต่ของเราเรารู้ว่าคนทำงานมันเหนื่อยมันลำบาก เราก็เลยต้องมี คิว ซี ตรวจสอบ
คิว ซี ก็คือใครหนึ่งช่างด้วยกันเอง
เฮ้ยคิว
สอง
ซี เรามีห้าคนนะ
ใช่
Q คิว
แต่
ซี หลักคือช่างจัน
ช่างจัน
คิว ซี สองก็คือช่างโจ
ช่างโจ
คิว ซี สามคือช่างลิน
ช่างเลน
คิว ซี คนที่สี่ก็คือช่างวัด
ช่างวัด
คิว ซี คนที่ห้าคือผู้ช่วยตั้งศูนย์
ผู้ช่วยช่างศูนย์
ห้าคน
ห้าคนก็คือแล้วก็บางที
ก็
ช่างด้วยกันเองก็เฮ้ยมึงใส่ยังไงอย่างงี้นี่แหละช่างเขาจะมาตรวจสอบกันเองก่อนก่อนที่จะไป
อ๋อ ใช่
คิว ซี นับหนึ่งถึงห้า
ใช่
ช่างด้วยกันเขาก็จะมา recheck กันเองว่าเฮ้ยตัวนี้ไม่ถูกนะตัวนี้ไม่ถูก
ใช่แล้วก็เว้ยตอนนี้ แกเตือนแล้วพี่น้อง
ครับหมดแล้วมันหมดแล้ว
หมดแล้วไม่มีงานแล้ว
ไม่มีงานแล้วก็เริ่ม
คันนี้หอยนี้ก็ว่างแล้วคันนี้ก็ว่างแล้ว
ใช่
หอยหอยน้อยก็ว่างแล้ว
ครับ
อันนี้ก็ว่างแล้ว
ครับ
ไม่มีงานแล้วนี่
ก็ยังพอมีอยู่
ไอ้คันนี้ใส่ยางแค่
ทางทางนู้นก็ยังมีอยู่คันหนึ่ง
อันนั้นทำช่วงล่าง
สั่งช่วงล่าง
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ใช่
เหลือแค่ประกอบลูกปืนล้อแล้วก็ตั้งศูนย์
ก็ตั้งศูนย์ ใช่ครับใช่ครับทีนี้ก็มาคันคันคันสุดท้าย
ครับ
มาถามว่า อ่ามียางใช้อะไรของเดิมเป็นหนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้าหกสิบห้า
หนึ่งเจ็ด ใช่ครับผมก็เลยแนะนำเป็น ยางหนึ่งแปดแปดห้าหกสิบสิบห้า
ถูกต้องครับหนึ่งเจ็ดห้าหกห้ากับหนึ่งแปดห้าหกสิบเท่ากัน
ประหยัดน้ำมันกว่า เท่ากัน
ความสูงนะ
แล้วแล้วเราเราจะได้ความอ่าหน้ากว้างขึ้นมาหน่อยนึงแต่ประหยัดใกล้เคียงกันได้
ใช่แล้วก็ถนนดีขึ้น ถูกต้อง
ตอนนี้ก็ก็ได้เวลาเลิกงานใกล้เลิกงานแล้วแหละ
ครับ
แต่เราไม่สามารถจะเลิกได้เพราะว่า คิว ซี ยังไม่หมด
เราทำจนกว่าจะหมด
ใช่ครับ
หมดเมื่อไหร่เราถึงจะเลิกงานเมื่อ
เมื่อนั้น
ถูกต้องครับ
บางทีสี่ทุ่มเราก็เคยทำมาแล้ว
ครับ
ก็ลูกค้าเขามาไกลเขาก็อยากกลับบ้านเราก็อยากกลับ เพราะฉะนั้น ต้องให้ลูกค้ากลับก่อน
ลูกค้ากับก่อนเรา
ครับผม
แต่เวลาตอนเช้านะลูกค้ามาก่อน
มาก่อน
ตอนตอนเช้าครับ
โอเค
เอฟ ซี ครับลูกค้ามาก่อนนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ส่วน ตอนเย็น
ตอนเย็นก็
ให้ลูกค้ากลับก่อน
กลับก่อนครับ
นะครับ
ครับผม
เอามาดูที่ เอฟ ซี ครับมาดูคันนี้ นี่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 ใส่ยางอยู่นี่ครับ นี่ใส่ยางอยู่ ครับงานช่วงล่างเรารับทำทุกวันนะครับงานช่วงล่างเรารับทำทุกวันนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหล็กกระยางกันดูหน่อยเด้อ งานลงข้างล่าง งานลงแป๊บนึง นี่ครับเห็นไหมครับที่เกลือที่กาก เอาลองถอดดูใหม่ทีดิ ถอดดูใหม่ แล้วก็ลองไปหยิบแม็กฮอนด้าลายใหม่ขอบสิบห้าดูสิ วงเดียวจะลายกันเยอะๆชี้เยอะๆ อยู่ข้างหน้าหลังที่นั่ง อ่าอ่าดูนี่กันนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ จะอธิบายนะครับอันนี้คือแม็กเก่า แม็กเก่าพวกนี้หมามันเยี่ยวใส่ครับมันจะเป็นรอยขี้เกลือขี้กากนะครับเห็นไหม แต่เมื่อลวกไปยังถือว่าเรียบอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมครับดำๆนี่ครับ คือ ลักษณะของล้อแม็กตัวนี้นะครับ มันไม่มียางในมียางในไหมช่าง มันไม่มียางใน ทีนี้ ถ้าตรงนี้มันสกปรก นะครับตรงนี้มันสกปรกนะครับ ถ้าตรงนี้สกปรกลมมันจะออกด้านข้าง อ่ามันจะออกมาด้านข้างต่อให้ยางดีแค่ไหนถ้าแม็กมันไม่ดีมันก็รั่วด้านข้าง
ครับ
วิธีแก้ไขคือเอาแม็กตัวนี้ไปซ่อมค่าซ่อมอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทซ่อมแม็กทำนู่นทำนี่ทำสีทำใหม่หมดเลย สองพันห้าร้อย
ครับ
แต่ทีนี้เรามีไอเดียให้ เอฟ ซี ครับ นี่เลยช่างอาทิตย์ลองลองหงายท้องดูนะครับนอกจากแบบนี้แล้วอ่านี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้คือเป็นแม็กป้ายแดงครับเห็นไหมครับ
ครับ
เงาวิ่งเลยครับไม่มีไม่มีคราบเยี่ยวหมาเลยครับไม่มีขี้เกลือขี้กาก
ไม่มีที่ตาที่เกลือ
แม้สวยกิ๊กเลยครับเอาหงายท้องขึ้น นี่ครับเห็นไหมครับ
หายหนา
ไม่มีรอย
ครับ
สภาพใหม่นี่ตัวนี้ก็มี
ครับ
สมมติว่าตัวหน้าไปทำสี สองพันห้าร้อย เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเจ้าของรถ อยากจะได้แม็กตัวนี้ เพิ่มตังสองพันห้าร้อยเอาไปเลย
ได้ใหม่ๆด้วยนะสีวงด้วยนะ
สี่วง
ครับ ดีกว่าทำสี
เอาทำสีสองพันห้าร้อย
อ่า
แต่วันนี้ให้แม็กใหม่
สองพันห้า
ลายใหม่ สองพันห้าร้อยเหมือนเดิม
สองพันห้าเหมือนเดิมแล้วเป็นแม็กยังไม่ได้ใช้ดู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 
โอ้โหดูนี่พี่น้อง
ยังไม่มีรอย ราคีขาว
ใช่บางคนนะเอาแม็กเก่าไปทำสี
ครับ
ทำไม่นานสีก็ลอก
ใช่
ทำไม่นาน ก็เป็นขี้เกลือขี้กาก
ครับ
แต่อันนี้คุณได้ของแท้
ครับได้ของใหม่ด้วย
ของ ของแท้ของใหม่เนี่ยคือ กิ๊บเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
กิ๊บเลยเนี่ย
เก็บเก็บ
ใหม่กิ๊บเลยนี่
ครับ
บอกเลยว่า ทำสีก็สองพันห้า
ครับ
เอาเอาไปสี่ล้อเลยก็
สองพันห้า
นั่นน่ะสิ
ได้ของใหม่ด้วยแล้ว
ลอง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 ไปเทียบรถดูสิ
แม็กยังไม่เคยเคยนี้เลยนะ
นี่รถรถก็สวยรถก็สวยนี่ได้แม็กสวยด้วยเนี่ย เอาลองเทียบดู เอาลองเทียบดูลองเทียบดู เออนี่นี่เห็นไหม โอ้ยช่างอาทิตย์หล่อมากเลยว่ะ
ตัวใหม่เนี่ยเหรอ
เออนี่นี่ดูดูดูล้อหน้าดิ กระดูล้อหลังดิ ไม่เมื่อกี้กำลังพูดถึงว่าถ้าเราเอาล้อตัวนี้ไปทำสี ค่าทำสีสองพันห้า ถ้าเอาตัวนี้ไปเลยน่ะ เราก็ให้สองพันห้า
เป็นกระทะมาเป็นรุ่นเป็นรุ่น
อ่า
มันเป็นรุ่นกระทะไม่มีแม็ก
ใช่
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา ช่างอาทิตย์ครับผมสวัสดีครับช่างอาทิตย์เอา
อ้าว
จำคนผิดบัดเนี่ยพี่น้อง
ไม่ช่างอาทิตย์ดูง่ายๆจะรอ
อ่า นี่ฟังนะ
รอกว่า
มันมีโปรแกรมมาใหม่นะครับ เอฟ ซี เขาบอกว่า ช่างจันทร์คนอีสาน
ครับ
ช่างแม็กผู้น่าสงสาร
แล้วก็
ช่างช่าง
ช่างอาทิตย์ผู้น่าเหลียโตน
อ้าวได้
ไม่ใช่ ช่างอาทิตย์
เออ
กำลังรอวันประหาร
ไม่เคย
ใช่ไหม
ผมประหารแล้วโดนประหารแล้ว
ประหารแล้วและช่างอาคาร
ช่างอาคาร
ช่างอาคารจัดยางเปอร์เซ็นต์อยู่หลังบ้าน
ตัวอาคาร
ช่างอาคารจัดยางเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่ไม่ต้องใส่เขาลอง
เมื่อกี้ช่างแม็กไปตลาดมาซื้อกับข้าวตอนเย็น
ครับ
อันนี้ไม่ไม่ เนี่ย
แล้ว
ฮอนด้าตรงรุ่นด้วย
อ่า นี่แหละครับคือล้อดีๆล้อสวยๆ
สวย ครับ
เรามีให้ เอฟ ซี เลือกได้เยอะ
ใช่ ก็แวะเข้ามาที่ร้านจันเซอร์วิสนะครับผม
ครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ
เปิดทุกวันครับพรุ่งนี้ก็เปิด
วันพรุ่งนี้ก็รับงานช่วงล่างด้วย
ใช่ทุกอย่างเลยครับครบวงจร
ครับ
นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรจะปรึกษาก็มาได้ครับ
อ่ะ ก็คันนี้ใส่ล้อไปก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ช่างอาทิตย์
ครับ
คิดว่า อีกยี่สิบนาที งานในร้านเราจะโล่งไหม
ลุงเพราะกำลังก็ถอยแล้ว
นะ อ่าคันนี้ก็เสร็จแล้วครับ
ใช่
อ่าถอยเลย อ่านี่ครับนี่ครับนี่ก็ใส่ล้ออยู่ครับ ช่างแม็กครับช่างแม็ก
ครับผม
อ่า
ว่า
วันนี้ช่างแม็ก อ่า มีลูกค้ามาเปลี่ยนยาง เห็นบอกว่า มี เอฟ ซี เล่าผมฟัง
ว่า
ว่าถ้าไม่เจอช่างแม็ก สงสัยผมมาเสียเที่ยวแน่เลย
อ้าว
เพราะว่าเขาได้
ขอบคุณครับ เอาขอบคุณ
แม็ก
เอฟ ซี ดูอยู่เปล่า
เขาได้แม็กแม็กป้ายแดง ยางเปอร์เซ็นต์
เออใช่
ราคาไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่น เขาเล่าให้ฟังใช่ไหม
ใช่เขามาบอกที่หน้าร้านนี่แหละ
เออ
บอกว่าช่างจัน
จัดให้
โอ้ผมได้ได้ล้อสวยด้วย
อ่าเราแบบ
ยางก็สวยด้วย
อ่า
ราคาไม่ถึงหมื่น
ราคาไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงวันนี้จัดไปสองสามชุดอยู่มั้ง
โอ้โหล้อของพี่เขาเป็นรถไททัน
เออ อ๋อ
จำได้ไหม
จำได้จำได้จำได้
เออห้าลูใช่
เออจำได้จำได้
เออเขาบอกว่าไปที่อื่นมามีแต่ราคาหมื่นขึ้น มาที่นี่ได้ล้อก็สวยเลย
เออเออ
ล้อแจ่มเลย
แล้วก็ฝากบอกกันต่อๆไปนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ครับ
เราไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานเราใน YouTube ด้วยนะครับ ใน YouTube นะท่านจะพิมพ์ช่างแหม่ผู้น่าสงสารหรือจะพิมพ์ช่างจันทร์คนอีสานหรือจะชิมหรือจะพิมพ์คำว่าช่างอาทิตย์รอวันปาฏิหาริย์
ครับผม
โอเคพอได้อยู่ นึกว่าประหาร
เอารอวันแล้วกัน
เพราะว่าวันที่ สิบหก
ช่างอาทิตย์
หรือวันที่หนึ่งเนี่ยช่างอาทิตย์จะมีปาฏิหาริย์ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่า
หนึ่ง ใช่เหรอใช่โอ้ย
แล้วแล้วช่างแม็ก ได้เดี๋ยวกันนะ เอฟ ซี ถามว่า วันพรุ่งนี้จะมาใส่ยางเปอร์เซ็นต์
อ้าวมาได้เลย
แล้วยางเปอร์เซ็นต์มีเบอร์อะไรบ้างตอนนี้
ไปดูได้เลยครับ
อ่ามีเบอร์อะไรบ้างจำได้ไหม
โอ้โหเพียบ ยี่สิบเอ็ดชุดที่เราลงวันนี้
เอายี่สิบเอ็ดชุด
มีแต่ซิถวยนั่นเลย
อ่ะทำไมจำได้อ่ะ
จำได้ว่ายี่สิบเอ็ดชุด
ชุด
ชุด พูด
อ๋อ
ไทยไม่แข็งแรง พูดไทยไม่แข็งแรง
อ่ะเอาเป็นว่า มีเบอร์อะไรบ้างบอก เอฟ ซี หน่อย
ก็มีขอบสิบแปดมีขอบสิบหกมีขอบสิบห้ามี ขอบยี่สิบ
เหรอ
อ่ามีแต่ถวยถวย
โอ้ คือล้อแม็กล้อยางป้ายแดงแล้วก็ล้อมือสอง
ล้อล้อคือล้อพวกนี้เราเตรียมมาเพื่อจะเอาประกอบกับ <coughs> แม็กป้ายแดงใช่ไหมเราเตรียมให้ลูกค้าไงเข้าใจไหมลูกค้าจะได้แม็กป้ายแดงสวยๆน่ะทีนี้
ครับ
เงินไม่พอเราก็เอายางเปอร์เซ็นต์ส่วนนี้นะครับมันใช้ได้อยู่แล้วเราก็ประกอบให้ท่านไป
ครับ
นะครับเอาตามที่ว่าเงินน้อยเงินมาก ท่านก็จะได้สมปรารถนา
ถ้าเขาเรียกว่าเอาตามงบ
ใช่เอาตามงบ
บางคนมีเงินมากแต่รถไม่ค่อยได้ใช้เขาก็ใส่ยางมือ
ใช่ ของ
สอง
มือของ
บางคนงบน้อยแต่รถใช้ทุกวัน
อ่า
ก็ต้องเอายางป้ายแดงราคา
ใช่ก็ต้องเอายางป้ายแดงแล้วก็เอาแม็กมือของ
ถูก
ยางป้ายแดง <laughs> มันเพี้ยนมันเพี้ยน ไอ้ทั้งแม็กเริ่มเพี้ยนเลยนะ
สุดยอด ช่างแม็กยังไม่ได้ทอน
เพราะว่าทั้งแม็ก ไอ้ไอ้ถ่ายละครอ่ะเดี๋ยวถามอาจารย์ถ่ายละครอ่ะลงไปยังละครเราอ่ะ
มาแล้วครับลงพรุ่งนี้
ทำไมไม่ลงวันนี้จะได้แทจะได้แทจะได้แทไอ้เรื่องนี้ไงเรื่องไอ้ขาย ช่างจันขายถูกช่างจันถูกช่างแม็กถูกกว่า
อ๋อจำได้จำได้
เอาไปลงไปลงไปลง
อ่ะช่างช่างก้าช่างก้า ไปให้หนึ่งให้หนึ่งแขนรถแล้วหนึ่งหนึ่ง เสร็จแล้ว นะครับนี่ครับบรรยากาศหน้าร้านช่วงเย็นๆครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเคลียร์ของนะตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงครับหกโมง หกโมงพอดีนะครับ อันนี้ก็รถเก๋งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านจันทร์เซอร์วิสอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับ ถอยตรงมาเลยเสร็จแล้วครับเปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็ทำลูกปืนล้อเสร็จแล้วครับ ก็ออกมาได้เลยครับ อ่าก็ไม่มีงานแล้วเนี่ย หมดแล้ว ไปนู่นเลย เอาขึ้นตั้งศูนย์เลย โอเค หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ขึ้นตั้งศูนย์เลย ขึ้นไปเลย อ่าขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย อ่าขึ้นไปเลย ต่อ แล้วก็ตอนนี้ครับ เอฟ ซี ครับงานเราก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ไม่มีงานค้างแล้วครับ ว่าจังได
ลืมไปเจ๊
ให้พี่เอ๋ นะครับช่างอาทิตย์
ครับ
ไหนบอกว่าทุ่มหนึ่งก็ไม่เสร็จ เสร็จหมดแล้วเนี่ย
อืม
ตอนนี้ไม่มีงานจะทำแล้วเนี่ย
ตัวนี้มันสามสามสามทุ่มสี่ทุ่มเลยนะ
นี่นี่หยิบเลยแล้ว เอารถไปลองตรวจสอบงานครับ ไปเราเราตั้งวงมาตั้งวงตั้งวง นะครับ เอฟ ซี ครับขณะนี้ก็เรียบร้อยหมดครับ สุดยอดครับเรียบร้อยหมดทุกคันเลยครับ วันนี้จบไปห้าสิบคันครับวันนี้จบไปห้าสิบคันนะครับ ก็พื้นที่ทำงานของเราก็เรียบร้อยครับถ้าใครจะเข้ามาเปลี่ยนยางตัวนี้ยังไม่รับนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่างจันให้ทีมงานเราขึ้นแม่แรงล็อกไว้ครับ ขึ้นแม่แรงล็อกไว้เพื่อจะได้ทำความสะอาดครับ เวลามีงานเราก็ทำเต็มที่นะครับเวลางานว่างงานเสร็จสวัสดีครับผมเป็นงานเสร็จเราก็ ช่วยกันพัฒนานะ
ใช่ครับ
ลูกค้ามาแล้วก็เราก็ทำนะครับแต่พอลูกค้าหมดเราก็ทำความสะอาด
ครับผม รอตั้งศูนย์
อ๋อไม่รอ
วันหลังก็ได้โอเค
วันหลัง
ครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่เดินทางปลอดภัย
วันพรุ่งนี้ เจอกัน
เจอกันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้เอาสัก ห้าสิบคันพอแล้ว เหลือสักสี่สิบคัน
สี่สิบเก้าพอแล้ว
เอา
เอาห้าสิบก็ได้
วันนี้มันห้าสิบกว่าเลยนะ
ห้าสิบกว่าเกือบเกือบหกสิบใช่ครับ
เกือบเกือบหกสิบ วันนี้ถือว่าเยอะมาก
ขอบคุณเอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็วันนี้ก็มีป้ายแดงวิ่งมามาตั้งศูนย์โดยเฉพาะก็หลายคัน
เยอะแต่พองานตั้งศูนย์เปล่านี้ประมาณสิบคันต่อวัน
อีซู สิบคันต่อวันครับ
นะครับแล้วก็ส่วนที่มาทำช่วงล่างเปลี่ยนยางเมื่อเช้านี้นะหอยไม่มีว่างเลย
ครับผม ไม่ว่างไม่ว่างแล้วก็
คือหอยเต็มทุกหอย แต่ตอนนี้ว่างทุกหอยเลย
อ่าเต็มทุกหอยแล้วข้างๆก็เต็มฝั่งนู้นก็เต็ม
ตอนนี้ก็เต็ม
ใช่
แต่พอตกข้าวมาเย็นปุ๊บหมดทุกคัน
ครับ
เอฟ ซีบอกว่าช่าง
ก็
จริงเหรอห้าสิบคันทำหมดวันหนึ่ง
อืมแปดสิบกว่ายังมีมาแล้วแปดสิบเก้าสิบมีมาแล้ว
แปดสิบคันก็ทำมาแล้ว
ใช่
เพราะว่า
แต่บางคนบอกว่าถึงร้อยคันไหมที่แปดสิบคันก็จะแทบคานแล้ว
ว่า คือคือร้อยคันลูกค้ามาร้อยคัน ลูกค้ามาร้อยคันแต่เราทำได้แค่
แปด
แปดสิบ
แปดสิบกว่า
เกินนั้นทำไม่ได้จริงๆ
มันมันเกิน limit เกินเกินเกินกำลังเพราะว่าถ้าเปลี่ยนยางเฉยๆทัน
ครับ ตอนนี้เราช่วงล่างด้วย
แต่ว่ามันมีช่วงล่าง อ่าพวกเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนคลัตช์
เปลี่ยนปลาคาดเวียคาก็ปลาก็ไปจะครึ่งวันแล้ว
ครึ่งวันครับครึ่งวันครึ่งวัน
แล้วก็เปลี่ยนบุตรเปลี่ยนนกเปลี่ยนลูกมงลูกหมากอีกโอ้โห เยอะ
ถ้าถ้าเอาจริงถ้าหอยเดียวนะถ้าหอยเดียว ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนคลัตช์เนี่ยเราได้ทำได้แค่สองคันต่อวัน
ใช่
เต็มที่สุดๆเลยคือทำมาแล้วคือสามคันแค่นั้นเอง
ก็วันนี้ก็นี่หอยนี้กับหอยนี้สู้กันไป
ใช่
ช่างก็สองทีม
ใช่ใช่
แล้วก็ทำให้เลยทำให้ช่างที่ทำช่วงล่างก็ไม่มีคนลงมือทำให้
ใช่เพราะว่าถ้าเปลี่ยนคลัตช์เนี่ยมันต้องบิน tag team
แท็กทีม
ทำคนเดียวมันหนัก
อ่า
ช่างแม็กครับ
ช่างจานผู้น่าสงช่างจานคนอีสานช่างแม็ก
คนน่าสงสาร
ผู้น่าสงสารช่างอาทิตย์รอวัน
ช่างอาทิตย์คนคนกรุงเทพเลย
รอวันปาฏิหาริย์
รอยตำหนิกุ้งกอ
ช่างอังคารรอ
รอปาฏิหาริย์
รออะไร
รอ
รอเงินเดือน
รออะไรช่างอังคารรออะไร
ไม่รู้
ถ้าจะบอกว่ารอเผาก็คงจะไม่ใช่นะรอเอาเลยกัน ช่างอังคารรอเอา
เอายังล่ะ
เอาเงิน
<laughs>
ช่างอังคารรอเอา
อ่าโอเคเอาก่อนช่างแม็กจะไปทำ
กับข้าว
กับข้าวกับแก้มสู่กันกินเพราะตอนนี้งานก็เรียบร้อยแล้ว
ก้อย อ่า อ่า
เรียบร้อยดี
มีอะไรจะบอก เอฟ ซี หน่อยไหม
ก็มีครับคือฝากติดตามผลงานทาง YouTube
YouTube
เพราะช่วงนี้เราจะไม่ค่อยได้ ไลฟ์สดในในในจุดนี้เท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ
แต่เราจะไลฟ์สดเป็นลง YouTube เพื่อให้เป็นกิจจลักษณะฝากให้พี่น้องดูใน YouTube นะครับกดไลค์กดแชร์กันไปจะมีเรื่องดีๆแล้วก็มีเรื่องตลกเฮฮาอะไรอยู่ใน
กดไลค์กดแชร์ด้วย
YouTube เลยครับช่องสีแดงๆน่ะพี่น้องเข้าไปดูได้เลยครับใน YouTube
โอเคขอบคุณครับผมแล้วช่างอาทิตย์ล่ะมีอะไรจะฝาก
ครับผม
เอฟ ซี ไหม
ก็ฝาก เอฟ ซี อ่ากดไลค์กดไลค์กดแชร์ร้านจันทร์สวิตใน YouTube แล้วก็ใน Facebook เราก็ยังเหมือนเดิมอยู่ก็ยังยังยังไลฟ์เรื่องสิ่งที่น่าสนใจสิ่งที่เป็นประโยชน์กับ
ครับ
เอฟ ซี ตัวอย่างที่บอกอ่ะการทำงานตัวไหนที่มัน
อย่าลืมอย่าลืมเลิกกองสิครับไปเช็คยางนะ
ตัวไหนที่มีประโยชน์กับ เอฟ ซี ช่างจันจะไลฟ์บอกเผื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็น เป็นอุทาหรณ์หรือเป็นวิทยา วิทยาทาน
วิทยาทานให้กับ เอฟ ซีเนาะ
ให้เอฟ ซีคือไม่ต้องมาหาเราก็ได้ซ่อมเองก็ได้เนาะโอเคเจอกันใหม่ครับผม
โอเค ได้ได้ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ